คุณผู้ชมครับ
ครับ
คุณผู้ชมเคยเล่นในนี้ไหมไอ้ที่ไอ้เกมน้ำเนี่ย เออ ไม่รู้มันเรียกอะไรนะเรียกว่าเกมน้ำแล้วกัน แล้วก็มันมันบีบให้ให้ให้ลงห่วงใช่ไหม เออทำนั้นเนี่ย
ไม่ให้ห่วงอะลงไอเนี้ยลงลงเสาอะ
วันนี้ผมจะมาแข่งกันครับสองคน ถ้าแข่งแข่งแบบเออยังไงหนึ่งหนึ่งในสามนะใครใครชนะสองแล้วก็ใครแพ้หนึ่งประมาณเนี้ย
รอบต่อรอบไปเลย
ไป รอบต่อรอบอ่ะ
ใครใครแพ้ไปที่หนึ่ง
อ่ะ เล่นกันเลยไหม ไป รอบแรก
เดี๋ยวเช็คห่วงก่อน
เช็คห่วงก่อนออกให้หมดก่อน
เดี๋ยว
แพ้แน่แพ้ผมแน่ เริ่ม
A few moments later.
ต่อไปก็เกมหนึ่งสรุปว่าไม่มีใครลงหมด
ยอมแพ้
ได้กี่อัน
ค่ะ
เมื่อกี้อัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าได้เก้าอันเหลือหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกจะเท่ากันเลย
เสมอ
เสมอครับเก็บเลยเสมอ
แล้วก็เกมใหม่ แต่เราเริ่มเกมใหม่กัน อันนี้จับเวลาสามนาทีถ้าใครลงได้ถ้าใครลงได้ เยอะคนนั้นชนะไปเลย โอเค อยากจับเวลาก่อน
มา มามา มามาดิ มาดิ
นี่จับเวลายัง หนึ่งสองสามไป อือล่วง สามสองหนึ่ง เวลา
เป็นยัน
เยอะเลยนับในห่วงดิ
เรื่องสามัญ
โอ้ โอ้โห
บ้า บ้าชนะโอ้
ให้ดู
ดีดี
นี่ ไปปั่นจิ้งหรีด กี่รอบ
สองรอบเหรอ
รอบ
จะค่อยๆไหม ได้ไหม
รอบ
ยังไงอะรอบนี้
รอบนี้
หรือว่าหรือว่า
รอบนี้กดข้างเดียว
ได้เราไปกดข้างเดียวกดข้างไหน
กด รอบนี้กดกดข้างเดียวเอาข้างข้างไหนก็ได้เราจะเลือกแต่ว่ากดข้างเดียวห้ามขี้โกง
เอาเอาข้างขวา
เอาเอาแบบนี้กว่าหัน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 เข้ากล้องแล้วก็กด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 แล้วก็นี้จะเวลา <laughs> ดูว่ามันจะลงเท่าไหร่
มันได้เด้อ
เออมันต้องได้กดข้างเดียวนะข้างไหนก็ได้ เอาเอานิ้วออก
เริ่ม อีกนิดเดียว
เก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่ สามสองหนึ่ง ศูนย์มามาดูกัน ให้คุณผู้ชมดู
โอ้นี่ก็ได้เยอะใช้ย่อยนะโอ้
มามานับกันมานับในที่มันลงนะ
ดูดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เหลือสี่อันนะ
นับกันนับ อย่าขี้โกงนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
อันเดียวนี่ได้สิบนะครับ
เจ็ด แปดเก้า ชนะสองตาเลย
อันเดียวเอง
ตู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 
ไปเดี๋ยว
ปั่นจิ้งหรีดเลย
คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะทุกคน อันนี้มีกัน
ปั่นปั่นนี้ครับคนแพ้ดูหน้าคนแพ้ ปั่นสัก สี่รอบพออะครั้งละ ตาละหนึ่ง
แพ้สองรอบ
เออนั่นแหละ ก็
ทำมาสองครั้ง
ใช่อ่ะ
สี่รอบ ยังไงวะ
นั่นแหละถูกแล้วหมุนก็หมุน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 
ไปแล้ว
เออโอเคถ้าชอบคลิปแบบนี้ที่เราสองคนมาเล่นอะไรแบบนี้ปัญญาอ่อนแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เนี่ยไอเกมปัญญาอ่อนเนี่ย
สนุกนะว่าไป
บ๊ายบาย